บัลลงดอร์จัดวันไหนกี่โมงดูทางไหนมีรางวัลอะไรบ้าง ใครโหวตบ้างนับผลงานช่วงไหน คลิปนี้มีบอกทั้งหมดครับ คืนนี้มีงานประกาศรางวัลที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกฟุตบอล บัลลงดอร์ สองพันยี่สิบห้า รางวัลที่น่าจับตามองที่สุดในรายการนี้ก็คงหนีไม่พ้นรางวัลผู้เล่นชายยอดเยี่ยมหรือว่า Men's บัลลงดอร์คิดว่าใครจะได้รางวัลนี้ไปก็คอมเมนต์มาทายกันนะ ตัวเต็งก็มีอยู่ สี่ ห้า หก คนนี้แหละ ลองมาเดาดูกัน พิธีเนี่ยจัดขึ้นที่ปารีสฝรั่งเศสเวลา สามทุ่มนะ ตีเป็นเวลาตีสองของประเทศไทย แล้วก็มีพิธีเดินพรมแดงตั้งแต่เที่ยงคืน ถ่ายทอดสดทางช่องทางของ beIN Sports ครับ หรือว่าต้องเป็นสมาชิกของ beIN Connect ส่วนวิธีการโหวตรางวัลบัลลงดอร์ครับ เผื่อใครสงสัยว่า เอ้ยแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้กัปตันทีมชาติแล้วก็นักข่าวโหวตใช่ไหม ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะ ตั้งแต่บัลลงดอร์แยกทางกับฟีฟ่าในปี สองพันสิบหก เนี่ย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจะใช้ตัวแทนหนึ่งเดียวนักข่าวจากประเทศนั้นๆ หนึ่งร้อย คนจาก หนึ่งร้อย ประเทศที่มีอันดับฟีฟ่า ranking ฟุตบอลชายสูงที่สุด จากการคาดเดาครับ ไม่มีตัวแทนจากประเทศไทยได้โหวตเพราะว่าทีมชาติไทยหลุด ranking top ร้อยไปก่อนที่เขาจะประกาศผู้เข้าชิง แล้วทีมชาติไทยหลุดไปอันดับ ร้อยสอง ร้อยหนึ่ง เนี่ยเสียดายไหมไม่ได้โหวตเนี่ย ส่วนระยะเวลาในการประเมินผลงานในการโหวตครับ จะใช้เวลาตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว จนถึง สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ คิดง่ายๆ คือนับหลังจากทัวร์นาเมนต์โคปาอเมริกาแล้วก็ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไม่รวม สอง ทัวร์นาเมนต์นี้นะ นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลของสโมสรปีที่แล้วเนี่ยยาวข้ามปีมาจนถึงคลับเวิลด์คัพชิงแชมป์สโมสรโลกเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนรางวัลที่จะมีการประกาศกันในคืนนี้ครับ มีรางวัลบัลลงดอร์ของชายและหญิง รางวัลผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมครับหรือว่าโคปาโทฟี่ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมหรือว่ายาชินโทฟี่ รางวัลดาวซัลโวครับแกตมุลเลอร์โทฟี่ โค้ชยอดเยี่ยมโยฮันครัฟโทฟี่ สโมสรยอดเยี่ยมแห่งปีทั้งชายและหญิง แล้วก็รางวัลโซคราเตสอวอร์ดหรือว่ารางวัลที่เกี่ยวกับสังคมแล้วก็มนุษยธรรม มาดูรายชื่อคร่าวๆครับ รางวัลบัลลงดอร์ชายมี เดมเบเล่ ดอนนารุมา จูด ดูเอ ดุมฟรี กีรัสซี่ ฮาแลนด์ เยเคเรส ฮาคิมี่ แฮร์รี่ เคน ควารัสเคเลีย เลวันดอสกี้ แมคคาลิสเตอร์ เลาตาโร มาตินเนส สกอต แม็กโทมิเน่ เอ็มบัปเป้ นูโน เมนเดส เจาเนเวส เปดรี โคพาเมอร์ โอลิเซ่ ลาฟินยา เดแคนไลส์ ฟาเบียน รูอิส เวอร์จิล ฟันได วินิซิอุส โมซาลา ฟอเรียนเวียต วิตินยา แล้วก็ลามินยามาล ส่วนตัวเต็งหรือสถิติเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าในคลิปต่อไปนะ รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมหรือว่าโคปาโทฟี่ครับ มีบูอัดดี้ คูบาซี่ เดเซเรดูเอ เอสเตบาล ดีนฮุยเซน ลูวิสเกลี่ โมรา เจาเนเวส ลามินยามาล แล้วก็เคนันยูดิส รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมหรือว่ายาชินโทฟี่ มีอลิซอนเบเกอร์ บูนู เชวาลีเย กูตัว ดอนนารุมา เอมี่มาติเนส อันนี้เจ้าของรางวัลปีที่แล้วนะ ยานโอบรัก ดาวิดลายา แมตเซล แล้วก็ยานซอมเมอร์ เสียดายนะไม่มีโอนาน่า สโมสรชายยอดเยี่ยมมีบาร์เซโลนา โบตาโฟโกจากบราซิลนะ เชลซี ลิเวอร์พูล แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมง ผู้จัดการทีมชายยอดเยี่ยมหรือว่าโยฮันครัฟโทฟี่ครับ มีอันโตนิโอคอนเต้ของนาโปลี ลุยส์เอลิเก้ของปารีสแซงต์แชร์กแมง ฮันซี่ฟลิกของบาร์เซโลนา เอนโซมาเรสกาของเชลซี แล้วก็อาร์เนอร์ชลอตของลิเวอร์พูล ประมาณนี้นะข้อมูลแน่น ๆ เลย ใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามกันได้ หรือว่าใครอยากดูสถิติของตัวเต็งบัลลงดอร์ชายก็คอมเมนต์มาเรียกร้องกันนะ